ลุมกินนมครับโตแล้วยังกินนมอยู่เลยครับผม ดูมันดูมันโอ้โห ดูโห ไหน โอ้โหดูสิเนี่ย นมกินนมเนี่ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว โอ้โหอาหารก็มี นะครับดูครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูมัน โอ้โห ตัวนี้บ้างนี่นี่ตัวนึงนะครับนี่ อะไร อะไรเหรอ